อยากลงมือทำให้สำเร็จตามเป้าหมายลองทำเคล็ดลับของครูเนยนะคะครูเนยใช้วิธีการในการจดบันทึก การจดบันทึกนั่นแหละเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้หญิงคนนี้และเปลี่ยนแปลงชีวิตใครหลายคนได้อีกมากมายเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้เราหยิบสมุดปากกาขึ้นมา ไม่ต้องถามนะ สมุดอะไรดีครูเนย เธอเอาเล่มที่เธอมีก่อนจ้ะ ประเด็นคือไม่ได้อยู่ที่สมุดอยู่ที่เธอเขียนไหมก่อน เราต้อง list กิจกรรมย่อยๆ ที่เราจะต้องทำในแต่ละวัน สมมติอย่างครูเนยอย่างเงี้ย ครูเนยก็ต้องทำคอนเทนต์ การอัดคลิปอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่แบบสำคัญสำหรับฉัน ฉันก็ต้อง list ไว้โอเค วันนี้ฉันจะทำห้าคลิป หลังสิ้นวันพอตอนก่อนนอนอะเราก็มาติ๊กว่าโอเค วันนี้ฉันทำไปแล้วนะ วันอันนี้ฉันทำเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวฉันย้ายไปทำวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจากนั้นนะ พอตื่นนอนมา เราก็หยิบ to do list ของเรานะคะ แล้วก็เอามาลงมือทำ พอสิ้นวันก็ทำแบบเดิม คุณจะได้ทั้ง will power หรือพลังใจอะเวลาเราทำอะไรเสร็จเราจะรู้สึกว่า เอ้ยวันนี้แบบ win จังเลย วันนี้มีความสุขจัง วันนี้ฉันทำงานที่ฉันต้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ เราจะสามารถเป็นคนที่รักษาโมเมนตัมการลงมือทำได้อย่างสม่ำเสมอ และสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะจัดระเบียบความคิดจัดการชีวิตของเราอยากพัฒนาตัวเอง ด้วยวิธีการจดบันทึกนะคะ เข้าไปเรียนได้นะในคอร์สที่ชื่อว่า Bullet Journal Shortcut จดน้อยให้ได้มากค่ะ คอร์สนี้นะคะ ครูเนยสอนระบบการจดบันทึกทั้งหมด ที่มันเป็นระบบที่เอาไว้ใช้ในการจัดการในแต่ละวัน ใครที่ฟุ้งซ่านสติแตก มีไอเดียเยอะมาก แต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปลงมือทำก่อนหนูจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ ไปเรียนคอร์สนี้ บี เจ เอส จดน้อยให้ได้มาก ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาที่ ไลน์ at passion to win ได้เลยได้รับราคาพิเศษนะคะ